เป็นขั้นตอนการฉีดต่อไปเป็นขั้นตอนการฉีดพ่อแม่พันธุ์นะครับ ดูนะครับ ดูดีๆนะครับ นี่คือวิธีการฉีดนะครับ อ่า นี่นะครับ เราจะฉีดเข้าอย่างนี้นะครับ นี่คือการเพาะพันธุ์ปลานะครับ มือจะมือจะสั่นนี่อย่าสั่นอย่าสั่น
ชนะ
จิ้มเข้าไปหน่อยเดียวไม่ต้องลึกก็ได้นะครับ อ่า ประมาณ กี่ซีซีบอกเขาหน่อย อ่า
อืมเดี๋ยวแต่
ขึ้นอยู่ขนาดของตัวปลาแต่ตอนนี้ถ้าเป็นตะเพียนเราจะอยู่ที่ประมาณห้าสิบซีซีก็พอแล้ว อ่าเอียงเอียงนิดนึง
ผมมาขางซ้ายไหมเจ้าชนะ
เอียงเอียงเอียงนิดนึงเอียงเอียงเข็มนิดนึงนะ เดี๋ยวเดี๋ยวดูนะครับเอียงเข็มนิดนึงอ่า ไอ้มีขีดได้ไหม อืม ระวังระวังร่วงนะ นี่นะครับดูนะครับมือออกครั้งนี้ออกอ่านี่นะครับฉีดเข้าอย่างนี้นะครับ แล้วก็ปล่อยลง แล้วก็ฉีดตัวเมียจะฉีดทุกตัวนะครับจะฉีดทุกตัวเลยตัวเมียนะครับ นี่นะครับฉีดเข้าอย่างนี้โอเคนะครับ พอฉีดเข้าทุกตัว นวลจันทร์ก็เหมือนกันนะครับเราจะฉีดทุกตัวแต่นวลจันทร์จะเพิ่มจำนวนยา ขึ้นไปอีกประมาณสองเข็มนะครับ สองเข็ม นะครับ เราจะฉีดจนครบจำนวนปลาทุกตัวแล้วจะเอาไปปล่อยลงนู่นแล้วก็ทีนี้ รอตอนกลางคืน นะครับ ให้เขาไข่นะครับ ก็เอาออก นะครับ ที่ฟาร์มสนใจติดต่อทักเฟซมาได้นะครับเราสามารถจัดส่งให้ได้ทั่วประเทศนะครับ สามารถ เอามาได้เลยนะครับทักมาได้เลยปลาในปลานิลอีสกมีทุกพันธุ์นะครับ หมู่บ้านเราทั้งหมู่บ้านไม่ทำอะไรครับเพาะปลาอย่างเดียว นะครับ นี่แหละครับดูนะครับนี่ครับคือการฉีด เดี๋ยวถึงเวลาฉีดอีสกเราจะมารีวิวให้ดูอีกทีนึงนะครับไอฉีดนวลจันทร์นะครับ ว่าเราใช้ยาขนาดเท่าไหร่ แต่ยาเนี่ยถ้าสนใจแล้วก็มีขายให้นะครับ